สวัสดีเด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในส่วนของเนื้อหาภาษาไทย วันนี้ตรงกับเช้านะคะวันศุกร์นะคะที่ สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเนื้อหาบทเรียนที่เราจะเรียนกันในวันนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ เนื้อหาของบทเรียนออนไลน์ที่เราจะพูดถึงที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าสาระที่ห้านะคะ สาระที่ห้าว่าด้วยเรื่องของอ่างานวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ เป็นลักษณะของการท่องจำคำประพันธ์ที่เป็นลักษณะของบทร้อยกรอง หรือที่เราเรียกอย่างหนึ่งว่าบทอาขยานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะอ่าบทอาขยานคืออะไร เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าบทอาขยานไหมคะลูก คำว่าอาขยานคืออะไรเอ่ย เอาคำเดียวก่อนนะ คำว่าอาขยานแปลว่าอะไรเอ่ย ใครทราบบ้าง คำว่าอาขยานแปลว่าอะไรคะ ใครพอจะทราบบ้างเอ่ย อ่า อย่างเช่นบอกว่านักเรียน อ่า วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนท่องบทอาขยานเรื่องเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าบทอาขยานไหม บทอาขยานคืออะไรคะ ทราบไหม
บทกลอน
อ่า อ่า บทกลอน
คือการ
อ่าเพื่อนบอกว่าบทกลอน
ท
อ่า บทกลอนนั่นแหละ เอาบทกลอนไปทำอะไรคะลูก เอาบทกลอนไปทำอะไรคะ อลิสลาลองตอบซิ ทำตาแป๋วๆต่อหน้าครูเหมือนอยากจะตอบมากเลย อ่า ลองตอบซิลูก ตอบว่าไงคะ คือทำอะไรกับ
ำท่องบท การสวดแล้วก็เรื่องนิทานค่ะ
อ่า <laughs> บอกว่าเป็นลักษณะของการสวดเหรอคะ การสวดเหรอคะ อะไรสวดลูก <laughs> อ่า ยัง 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 ยังไม่ถูกนะ อ่า บทอาขยานก็คือลักษณะของการท่องจำนะคะ คำว่าอาขยานหมายถึงว่าการท่องจำนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ คำว่าการท่องจำบทอาขยานก็คือการท่องจำคำประพันธ์ที่เป็นลักษณะของบทร้อยกรองนะคะ ซึ่งลักษณะของการท่องจำในที่นี้ก็คืออ่านแล้วไม่ให้ดูนะคะ คือต้องจำให้ได้ก่อน ท่องให้ได้ก่อน หลังจากนั้นก็เอาไปท่องสอบคุณครูนะคะ ท่องสอบประจำวันนะคะ ในชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยแบบนี้ค่ะ เราเรียกว่าการท่องจำบทอาขยาน ซึ่งการท่องจำบทอาขยานนั้นจะไม่มีให้ได้ดูนะคะ จะท่องลักษณะกับการที่เราร้องเพลงนะคะ ต้องจำให้ได้นะคะ โอเคค่ะ เราไปดูความหมายของคำว่าอ่าบทอาขยานกันนะคะ การท่องจำบทอาขยานคืออะไร การท่องจำบทอาขยานก็คือการอ่านเพื่อท่องจำบทร้อยกรองบทนั้นนะคะ โดยการอ่านออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระวิธี ตามหลักการอ่านบทร้อยกรองแต่ละประเภท ซึ่งลักษณะของการอ่านบทร้อยกรองแต่ละประเภทนะนักเรียนนะจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆลองยกตัวอย่างให้ครูฟังซิอ่าบทอาขยานหรือบทร้อยกรองที่เด็กๆเคยอ่านนะคะ มีลักษณะอ่าการอ่านคำประพันธ์อะไรบ้างลูกที่เราเคยอ่าน เราเคยอ่านอะไรบ้างกรกาพย์โคลงเคยอ่านอะไรบ้างเอ่ย ประเภทไหนของที่เป็นงานวรรณกรรมที่เราเคยเคยอ่านมา มีอะไรบ้างลูก มีเรื่องอะไรบ้าง มีงานวรรณกรรมอะไรบ้าง เช่นกลอนสุภาพอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรอีกคะนอกจากกลอนสุภาพแล้วมีอะไรอีก
กาบยานี
ตอบซิอ่ากาบยานีสิบเอ็ดนอกจากกาบยานีสิบเอ็ดแล้วมีอะไรอีกลูกสมัยที่เธออยู่ปหนึ่งถึงปสามเธออ่านกลอนอะไร กลอนอะไรที่มีสี่สี่สี่พยางค์อะค่ะกลอนอะไรลูก กลอนอะไรกลอนอะไรที่มีสี่พยางค์อยู่ปสามอ่ะ สี่พยางค์เรียกว่ากลอนสี่หกพยางค์เรียกว่ากลอนหกถ้ากลอนแปดเราก็จะเรียกว่ากลอนสุภาพใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นลักษณะของปหกนะคะอ่าตอนปลายเนาะปหกนะตอนเทอมสุดท้ายน่ะครูก็จะเสริมในเรื่องของโคลงสี่สุภาพให้ด้วยนะคะซึ่งลักษณะของการอ่านบทอาขยานแต่ละประเภทนั้นก็จะแตกต่างกันออกไปนะโอเคทีนี้เราไปดูหลักการอ่านบทอาขยานกันนะคะการอ่านบทอาขยานมีหลักอย่างไรบ้างนักเรียนเราไปดูนะคะข้อหนึ่งให้เราวิเคราะห์ประเภทของบทร้อยกรองแต่ละประเภทก่อนนะลูกว่าบทร้อยกรองแต่ละประเภทที่เราจะอ่านนั้นนะคะเป็นลักษณะของบทร้อยกรองประเภทอะไรเพื่อที่เราจะได้สามารถอ่านบทร้อยกรองได้อย่างถูกต้องนะคะเพราะแต่ละประเภทจะอ่านไม่เหมือนกันนั่นเองนะข้อสองให้เราพิจารณาลักษณะบังคับของบทร้อยกรองค่ะลูกเพื่อให้เราสามารถอะไรคะอ่านบทร้อยกรองลักษณะของการอ่านออกเสียงนะคะคำสัมผัสดูลักษณะของการสัมผัสนอกสัมผัสในสัมผัสระหว่างบทสัมผัสระหว่างวรรคสัมผัสนอกสัมผัสในได้หมดนะคะนี่ก็คือลักษณะของคำสัมผัสต่างๆเพื่อให้เราศึกษาเกี่ยวกับข้อบังคับของบทร้อยกรองแต่ละประเภทได้อย่างถูกต้องนะคะข้อสามให้เราวิเคราะห์ค่ะในลักษณะของบทร้อยกรองที่เป็นบทอาขยานเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจะมีคำศัพท์ยากนะคะจะสอดแทรกอยู่ในเนื้อหาของบทร้อยกรองส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของคำไวยพจน์นะนักเรียนนะอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของคำไวยพจน์คำไวยพจน์ก็คือคำที่มีความหมายเหมือนกันแต่เขียนแตกต่างกันนะคะเช่นคำว่าสิงขรนะคะสิงขรคีรีบรรพตนะคะความหมายหมายถึงภูเขานะคะคำว่าแม่น้ำเช่นคำว่านาทีวารีกระแสสินแบบนี้ก็แปลว่าแม่น้ำใช่ไหมคะอ่าคำว่าแม่ก็เช่นคำว่าอะไรคะชนนีอย่างเงี้ยค่ะมารดาอย่างนี้เป็นต้นนะคะนี่ก็คือลักษณะของคำที่เป็นคำศัพท์ยากจะปรากฏอยู่ในบทร้อยกรองเพื่อให้บทร้อยกรองของเรานั้นมีความอะไรคะไพเราะนะคะแล้วก็สละสลวยมากยิ่งขึ้นนะเขาเรียกว่าภาษาของกวีนั่นเองนะคะต่อไปค่ะเมื่อเราทราบความหมายของบทร้อยกรองความหมายของคำเรียบร้อยแล้วคำศัพท์ยากนะเราก็จะลงมือในส่วนของการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองให้อ่านบทเสียงอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะคะตามอักขระวิธีนะคะโดยอ่านเป็นจังหวะนะคะถ้าสมมติว่านะคะเป็นลักษณะของกลอนสุภาพวรรคหน้ามีแปดวรรคหลังมีแปดนะคะก็ต้องอ่านสาม สอง สามแบบนี้ค่ะอ่านแบ่งจังหวะพยางค์ให้ถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะอ่านเสียงดังฟังชัดคำว่าเสียงดังฟังชัดในที่นี้ไม่ใช่การตะโกนนะลูกคำว่าเสียงดังฟังชัดก็คืออ่านแล้วสามารถเข้าใจได้ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำไม่ต้องเร่งจังหวะให้มากนักนะคะก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของบทร้อยกรองแต่ละประเภทนะคะ ไปต่อข้อหกนะคะ หลักข้อที่หกอ่าก็คือเราจะต้องมีการแปลความหมายของบทร้อยกรองค่ะคำว่าแปลความหมายและมีการตีความจากบทร้อยกรองตรงนี้ จะเป็นภาพรวมลูก หลังจากที่เราอ่านเสียงบทร้อยกรองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมาดูว่าเอลักษณะภาพรวมของบทร้อยกรองที่เราอ่านในวันนี้นะคะเขาพูดถึงเรื่องอะไร มันมีแนวคิดอะไรนะคะ ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตของเรามากไหมนะคะ มีอะไรบ้างที่เราจะสามารถนำไปใช้ได้บ้างนะคะ หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นบทสรุปดีๆนะคะ ซึ่งเราอ่านแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ ข้อแปดนะคะ ถ้าคุณครูมีการตั้งคำถามหรือเพื่อนๆถาม เราสามารถตอบคำถามแล้วก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับบทร้อยกรองบทนั้นได้นะคะ ก็แสดงว่าเราเข้าใจเกี่ยวกับการอ่านเสียงบทร้อยกรองนะนักเรียนนะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ลักษณะของการอ่านอ่านไม่พอนะ อ่านแล้วต้องมาแปลความหมายมาตีความ แล้วก็นำไปใช้ในในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็การตอบคำถามแล้วก็การตั้งคำถามเกี่ยวกับเนื้อหา ก็จะต้องสอดคล้องเกี่ยวกับเรื่องของบทร้อยกรองนั้นด้วยนะคะ อ่ะวันนี้คุณครูมีตัวอย่างการอ่านท่องจำคำประพันธ์ ซึ่งเป็นลักษณะของการอ่านบทอาขยาน เราไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้คุณครูจะนำเสนอบทอาขยานเรื่องอะไรนะคะ โอเคค่ะ วันนี้บทอาขยานที่คุณครูจะนำเสนอนะคะ เรื่องเป็นมนุษย์หรือเป็นคน เป็นลักษณะของคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพนั่นเอง กลอนสุภาพมีทั้งหมดกี่พยางค์นะลูก วรรคหน้ามีกี่พยางค์ วรรคหลังมีกี่พยางค์คะ กลอนสุภาพลูก พี่ปหกตอบหน่อยแล้ว เรียนมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว กลอนสุภาพมีกี่พยางค์ลูก วรรคหน้ากับวรรคหลัง มีกี่พยางค์คะ กลอนสุภาพ ไม่มีใครตอบครูเลย คะเปิดไมค์ตอบหน่อยสิจ้าปหกแล้วค่ะ ต้องตอบได้แล้ว ลักษณะของกลอนสุภาพจะมีทั้งหมดกี่พยางค์คะ วรรคหน้ามีกี่พยางค์ อ่านสามสองสามน่ะ
หน้ามีสี่พยางค์ครับ
ฮะ วรรคหน้ามีเท่าไหร่ลูก วรรคหน้ามีแปดพยางค์ วรรคหลังมีแปด ใช่ไหม เพราะฉะนั้นกลอนสุภาพมีทั้งหมดกี่พยางค์ คะ ตอบไม่ได้เลย ลืมหมดแล้ว อ่ะ เหมือนครูมีความรู้สึกว่าเหมือนครูสอนตัวเองเลยอะ เนาะ โอเค ไปดีกว่าค่ะ ไม่ตอบก็ไม่ตอบไปแล้วค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องของบทอาขยานนะคะ เรื่องเป็นมนุษย์หรือเป็นคนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ อ่า เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ บอกให้ทำอะไรก็ไม่ทำปหกเนี่ย เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง มือหนึ่งยุงมีดีที่แววคน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่างใจสงบ ถ้ามีครบควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลา เปรมปรีดาคืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเรา ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะพูดผิดทำผิดจิตประวิง แต่ในสิ่งนำตัวกลัวอบาย คิดดูเถิดถ้าใคร ไม่อยากตก จงรีบยกใจตนรีบควรคว้ายหา ให้ใจสูงเสียดายก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เกิดมา อย่าเชื่อนเอ่ยอันนี้จะเป็นลักษณะของตัวอย่างนะคะบทอาขยานนะคะเรื่องเป็นมนุษย์หรือเป็นคนจะเป็นลักษณะของคำประพันธ์ประเภทกลอนสุภาพนะคะคำว่ากลอนสุภาพก็คือกลอนแปดนั่นเองจะมีทั้งหมดแปดพยางค์วรรคหน้ามีแปดวรรคหลังมีแปดนะคะหรือจะเริ่มต้นที่ เจ็ดถึงเก้า พยางค์ก็ได้ค่ะ กิจกรรมในบทเรียนในวันนี้นะคะจะให้นักเรียนไปฝึกอ่านบทอาขยานนะคะเรื่องเป็นมนุษย์หรือเป็นคนนะคะพร้อมอัดคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมาในกลุ่มส่งงานวิชาภาษาไทยให้เรียบร้อยนะคะโอเคค่ะสำหรับกิจกรรมบทเรียนออนไลน์นะคะเรื่อง การอ่านออกเสียงนะคะการอ่านออกเสียงบทร้อยกรองประเภทลักษณะของการท่องจำบทอาขยานนะคะคุณครูก็ขอจบคำอธิบายและนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ